สวัสดีนะครับในฟิล์มคิงทุกท่านก็พี่คิงแล้วนะครับนะกับช่องใหม่ของพี่คิงเช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะโอ้โหวันนี้มารอบ3แล้วนะ เมื่อกี้ไปแมวมาแตกกันทั้งกลุ่มกูตายเหมือนเดิม แม่ง <laughs> อ่ะรอบบ่ายโมงวันนี้แจ้งเกมกันก่อน PG 4เกมโจ๊กเกอร์4เกมแพ็กเมติกอย่างละ4เกมนะครับนะรายชื่อเกมมีเกมใหม่ด้วย เห็นไหมด้านหลังเปิดไว้รอแล้วเกมวินวินน้ำเต้าปูปลา เพิ่งรีวิวกันไปสดๆร้อนๆเมื่อวาน แตกโอเคอยู่ combo กระจุยกระจายด้านนอกโอเคถึงเกมมันจะไม่มี feature ส้นตีนอะไรทั้งสิ้นนะเมื่อวานพี่คิงไปถามFC มาแล้วที่ถามที่เล่นไปนะเมื่อวาน FC มาเม้นบอกอ๋อไอหัวใจนั่นน่ะมันเป็นเขาเรียกว่าไงวะ ถ้า combo หนึ่งครั้งมันก็จะไปต่อชีวิตหัวใจนั้นก็คือเป็นถ้ามันมีคำนวณอยู่เรื่อยๆจน หัวใจไม่ลดจนเหลือ0ดวงมันก็จะคำนวณต่อไปเรื่อยๆไม่จำกัดจำนวนหมุนงงไหมไม่งงใช่ไหมเมื่อวานเราเพิ่งเข้าใจพี่คิงนึกว่ามันเติม1 2 3ฟับแล้วก็มันก็เพิ่มอีก1 spin ให้เราไม่ใช่ แสดงว่าเกมนี้แม่ง feature free spin แม่งอย่างแจ่มนะนี่เมื่อกี้เขาแตกกันทั้งกลุ่มเลยเนี่ยฮะเห็นไหมโอ้โหสาวถ้ำเนี่ยแตกกันกระจุยกระจายแมวด้วย โอ้แต่แมวกูตายนี่ดู นี่ดูโอ้โหเมื่อกี้ไปดีที่ยังไปได้กับแปะมารอบเช้านะที่ไปตามชาวบ้านชาวช่องเข้ามา รอบนี้ไม่รอดนะ ประมาณนี้บรรยากาศในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมรวมถึงพูดคุยกันว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆนะเห็นไหมเพื่อนๆก็จะแคปกันลงนะโอเคคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับมาเราเล่นเกมกันดีกว่ามา อ่ะ500 บาทขาดตูดนะขาดตัว มาลองดูกันวันนี้มันจะจ่ายให้เราหรือเปล่า เมื่อวานเกมแม่ง โอ้โหกดมือเข้า free spin 2รอบติดแต่ก็จะเข้าแม่งก็ยึกยักยึกยักยึกยักอยู่นานมาดูกันว่าวันนี้เป็นยังไงนะพี่คิงเริ่มที่ bet สูงเลยรู้สึกว่าเมื่อวานมันจะเข้า bet 12รอบติดนะรู้สึกเหมือนเกมแม่งเท่าที่ดูเมื่อวานนะเพื่อนๆในกลุ่มบอกอุ้ย ไงล่ะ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 พ่อมึงไม่เข้า โอ้โหเมื่อวานช่องเหลือเต็มกระดานมันไม่เข้าช่อง3ก็ไม่มากูว่าแล้ว ถ้าเกมนี้แม่งมารอบเดียวแล้วเข้า free spin ให้กูให้ถีบ เมื่อวานแม่งเป็น10รอบกว่าจะเข้าสักรอบนึงอ่ะ เนี่ย แต่พอเมื่อวานเราไปนั่งทำความเข้าใจตัวเกมมันเมื่อวานใช่ไหม พอ FC อะไรผู้ชมมาเม้นบอกอ๋อเกมมันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอ๋อพี่คิงเข้าใจเลยร้องอ้อเลยเมื่อวานว่ากูทำไมกูไม่สังเกตวะนะ เดี๋ยวมาลองดูเข้า free spin อีกรอบนึงเดี๋ยวพี่คิง จะบอกว่ามันเป็นยังไงสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลองเล่นนะ ให้มันเข้าเถอะ หวังว่ามันจะเข้าอะนะ กูหวังว่านะ ฟับ แต่เกม นี้ค่อนข้างจะเหมือนเกม ไอ เรียกอะไรวะแดจังกึมนะคือคำนวณมันค่อนข้างจะเต็มแผงดีมีโอกาสที่จะออก combo สูงเพราะมันกวาดเต็มกระดานแล้วมันเหลือช่องเยอะมันมีโอกาสที่หนึ่งในตัวไหนตัวหนึ่งมันจะ combo ต่อนะ ก็ถือว่าว้าวดีโดยเฉพาะ feature free spin ด้านในเมื่อวานพออ๋ออธิบายมาพี่คิงอ๋อเลยนะ โง่ตั้งนานจริงๆแม่ง อะไรหนึ่งชีวิตหนึ่งชีวิตกูก็งงไงกูนึกว่าพอมันนับ3หัวใจปุ๊บแล้วจะเพิ่มแถม1หมุนอ๋อจริงๆแม่งมันไม่ได้จำกัดหมุนตั้งแต่แรก แต่ข้อเสียก็มีนะไม่ใช่มีแต่ข้อดีคือถ้าหัวใจลดจนหมด3อันอย่างเนี้ย เอ๊ะเดี๋ยว เนี่ยช่องเหลือเยอะยังไงยังไงยังไง ไม่มาพ่อมึง โอ้ยนี่รูดจังเลย มาเหมือนเมื่อวานเป๊ะแดกกูไป300ก่อน <laughs> ฟับ combo มา เดี๋ยวไว้เข้าแล้วเดี๋ยวอธิบายอีกรอบดีกว่าจะได้เห็นภาพด้วย พูดให้ฟังอาจจะไม่เข้าใจ แต่กูว่ามันวันนี้มันตื้อๆยังไงก็ไม่รู้นะ โอ้โห คำนวณก็ เต็มแผงแต่ไม่มีโอ้ยเมื่อกี้กูกำลังจะด่าเลย2ตัวทำไมไม่เข้า เข้าไปแล้วนี่เห็นหัวใจ1 2 3ไหมฟับคอมโบมาบับ ถ้าหัวใจยังเต็ม3อันอย่างนี้มันก็จะคำนวณเรื่อยๆแบบนี้ ฟับมาเห็นไหมมันก็จะไม่นับ3ให้เรา แต่ข้อเสียก็มีคือถ้าหัวใจ3ดวงเนี่ยหมดปุ๊บมันจะไม่สนคำนวณส้นตีนอะไรทั้งสิ้นมันก็จะตัดจบเลย เขาบอกมาอย่างนี้แต่พี่คิงยังไม่ได้ลองคิดว่าน่าจะไม่ต่างนะ เพราะส่วนมากเกมนี้เอาจริงๆเกมนี้นะเมื่อวานเท่าที่ลอง2รอบไม่ต่ำกว่า8หมุนนะต้องมาดูรอบนี้ว่าจะถึงหรือเปล่าแต่รอบนี้ก็5หมุนแล้วเนี่ย โอ้โหแต่จ่าย100เดียวเอง ฟับกุ้ง ปลามา เนี่ยคือเมื่อวานพอเราฟังอธิบายของฟีเจอร์มันพี่คิงว้าวเลยนะ ตอนแรกนึกว่าเกมนี้ไม่ค่อยมีส้นตรงส้นตีนอะไรให้แบบว้าว พอฟีเจอร์แบบนี้มาแม่งถ้าลุ้น free spin ด้านในคือว้าว คูณไม่จำกัดแบบนี้มา100เห็นไหมคือถ้ามันมีคำนวณมันก็จะไปเพิ่มเรื่อยๆไง คือแม่งยังไงก็ โอ้ โห11หมุน240เองโอ้โหแม่งไม่ลงตัวแพงเลยนะเนี่ย พอหัวใจมันหมดอย่างนี้มันก็ตัดจบเลย ง่ายๆโง่ๆอย่างนี้แหละ ไม่มีอะไรมากมายนะ เมื่อวานเราแตกกันแบบ10มาวันนี้เราลองกระโดดเบ็ดรู้สึกว่าเกมนี้จะค่อนข้างเข้า free spin แบบ เหมือนมันชอบ bet สูงๆนะ เมื่อวานก็ลองไล่ดูแล้ว2 3 4 4 5 6เอา แม่งเยอะกว่าเมื่อกี้อีก487โอ้ย เอาอีกแล้ว bet 10อีกแล้ว มาอีกแล้วโอ้โหย เฮ้ยกูว่ามันชอบ bet 10แปลกๆนะเกมนี้ ฟับเก็บมา2ดวงมา ขอคำนวณโบะไปก่อน โอ้โห bet 10อีกแล้วนะวันนี้นะ ดู โอ้ยเมื่อวานเราก็รอดใจกับ bet 10วันนี้เราก็เข้า bet 10อู้134ยังไงปลาแดงปลาแดงปลาแดงมากุ้งเขียวกุ้งน้ำเต้ามากุ้งกุ้งกุ้ง ไม่ลง โอ้ยยังไม่ได้ช็อตกุ้งเต็มกระดานสักรอบเลยนะเมื่อกี้ มา60โอ้แม่งแต่เมื่อกี้มันเข้าด้านในโอ้ด้านนอกยังจ่าย500แล้วถ้าด้านในจะขนาดไหนวะเมื่อกี้ ปลาแดง1ฟับมา135กุ้งเขียวเคล้อฟับมา77ไปก่อนเคอุ้ย combo ไปแล้วคูณ13ไปแล้ว โอ้โหดูหัวใจเต็มอย่างนี้มีได้ลุ้น โอ้โห โอ้โหอย่านะเพื่อน โอ้โหมึงทำกับกูอย่างนี้ไม่ได้ โอ้มาดีๆอยู่ๆก็จบอย่างนั้น โอ้เหลือเลยเมื่อกี้ แม่งแล้วคูณ13ดีๆเนี่ยเห็นไหมคือฟีเจอร์มันก็มีข้อดีแล้วมันก็มีข้อเสียด้วยพอจังหวะแม่งว่าวหมด3หมุนก็คือจบ เลยไม่มีส้นตีนอะไรให้ลุ้นแล้วนะ โอ้แล้วถ้าแบบใครอันนี้พี่คิงยังไม่อุ้ย อีกสักรอบไหมไป10อีกสักรอบไหมลูกอีกสักรอบไหมลูกอีกสักรอบไหมอีกสักรอบอีกสักไม่มาแม่งเลย เกมนี้แม่งส่วนมากถ้ามามันจะมาพร้อมกัน3ตัวทีเดียวมันจะไม่ค่อยตกลงมานะเท่าที่สังเกตดู bet 5เมื่อกี้ก็เหมือนกัน bet 10ก็เหมือนกันเมื่อวาน2รอบก็เหมือนกัน ส่วนมากไม่ค่อยจะแบบติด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 แล้วค่อยลงส่วนมากจะมาปึ้งเดียว3ตัวเนี่ยแบบเนี้ย นะฟีเจอร์ก็ประมาณนี้เลยเฮ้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 ย ยังไงมาบ่อยไปแล้วมาบ่อยไปแล้วมาบ่อยไปแล้วเคเต็มกระดานฟับมา20ยังไงช่องเหลือเบอะเบอะเลยยังไง ยังไงยังไงยังโอ้โห แม่ง โอ้เป็นเกมที่ช่องเหลือเยอะแล้วลุ้นยากมาก A3 A1 โอ้แต่ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ดีกว่าแมวอะเมื่อกี้ไปโอ้โหแมวโดนไป500ไม่ค่อย happy เท่าไหร่รู้สึกว่าแมวช่วงนี้จ่ายยากมากเลยเมื่อวานก็เล่นแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคแต่มีหลายคนแบบ เนี่ยคน ในกลุ่มเนี่ยแตกกันเยอะนะพี่คิงก็เลยแบบอยากลองช่วงนี้กูก็ไปแมวบ่อยแล้วก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ รู้สึกว่า week นี้นะเฉพาะ week นี้ไป 3-4 รอบแล้วตายตลอดเลยแม่งเมื่อวานเพิ่งรอดมารอบเดียว ไม่ค่อยโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาไม่มาพ่อมึง เกมนี้แม่งกวนตีนอย่างหนึ่ง คือ free spin มาโคตรจะบ่อยแล้วมาแบบลายแบบสวยๆด้วยนะช่องเหลือเยอะๆเลยแต่ไม่เข้า โอ้เริ่มเงียบแล้วนะ โอ้หายไป200แล้ว มาลองขยับ bet กันดูเผื่อบางทีมันชอบ bet แพง bet แพงมันเล้าใจกว่า มึงดูกดทีหนึ่ง5 ที 100เนี่ยเล้าใจไหมล่ะ ไม่เข้าก็หน้ามืดอยู่นะบอกก่อนเอ้ย หรือว่าโอ้ดูช่องเหลือฟับฟับฟับน้ำเต้าอุ้ยน้ำเต้ามาดอกแรกบับมา130คูณไป400เท่าไหร่เมื่อกี้ โอ้ยดูกุ้งเขียว โอ้403ถ้ากุ้งลงช่องหนึ่งมาเบอร์ได้อีกโอ้ย ไม่มาเว้ยเฮ้ย โอ้ free spin มาให้ลุ้น 5-6 รอบไปนะจัง โอ้เข้ายากเข้าเย็นจริงๆ ไก่ เจไก่หนึ่งไม่ได้ได้เจยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้โห โหดูดยับเลย300หายอย่างเร็วฟับมา22โอ้ เงียบแล้วอ่ะอยู่ๆก็เงียบซะอย่างนั้นอ่ะ อ่ะลองเหลือพันปัดเศษถึง1,300แล้วกันเอา รอบ3มาอีกแล้วโอ้ย แม่งมึงก็ชอบจังเลยกับเบ็ด10เนี่ย มา โอ้ เกมนี้แม่งมันทีเด็ดอยู่ที่เบ็ด10จริงๆดู โอ้ย2รอบติดๆเบ็ด10อีกแล้ว โอ้แล้วกูปั่น20ตั้งนานไม่เข้าให้กูสักนิดหนึ่ง คิว combo ไป combo สวยๆไป คูณ7ไปก่อนคูณ7ไปก่อน120ดอกแรกมา กุ้งฟับมา40เกมนี้แม่งมันจะจ่ายแพงๆหลังจากคูณ10กว่าขึ้นไป ฟับปะแดง70แดงมาซ้ำมาลูกมา คิว3ได้น้ำเต้ามาอุ้ย combo โอ้ย โอเคคูณ12แล้วเพื่อน มาแจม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  เฮ้ยโอ้โหมึงดู โอ้แล้วคูณ12มาดีๆอ่ะเฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นแล้ว โอ้โหตัดจบกันดื้อๆ พอ ไม่ต่อแล้ว โอ้จบแค่1,600โอ้โหจริงๆแม่งเมื่อกี้นะจะคูณ10กว่าแล้วถ้าจังหวะมันไหลเมื่อกี้แม่งอาจจะถึง 2,000 แม่งก็อยู่ๆก็ว่าวทิ้งหมดเลยเนี่ยข้อเสียของมันเห็นไหมอ่ะเมื่อกี้แม่งโอ้โหมาดีๆแจ่มๆเนี่ยเหมือนที่บอกพอเข้า free spin ถ้ามัน combo ต่อเนื่องมันก็จะเป็นเกมอะไรที่ว้าวมากแต่พอมันไม่เข้ามันก็แบบ ขัดใจนะเมื่อกี้นะเหมือนที่เห็นเมื่อกี้เลยแม่งพอหัวใจหมดแม่งก็หมดใจจริงๆโอเคไม่ต่อแล้วนะครับนะโอ้โหรอบนี้เรามาแก้แค้นแมวสำเร็จได้กำไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างก็โอเคอยู่นะโอ้ส่วนมากมันจะลงที่ bet 10ว่าพี่คิงมา2รอบเพราะมันก็ไปกระจุกอยู่ bet 10หมดเลยเนาะลองดูนะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บๆ